ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20%ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม
ครับ
กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Top 5 Friday นั่นเองครับ โดยสาเหตุที่รายการ Top 5 Friday มาลงในวันอาทิตย์แบบนี้เนี่ย มันก็เนื่องมาจากคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถแก้ไขให้มันพอใช้งานมาได้ระดับหนึ่งแล้วนั่นเองเนาะ ก็หวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก หรือว่าคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยมันจะไม่เป็นอะไรไปซะก่อนนั่นเองเนาะ โอเคครับสำหรับ Top 5 Friday ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับของเหล่าตัวละครที่ฉลาดที่สุดตามเนื้อเรื่องที่เปิดเผยออกมาในตอนนี้นั่นเองครับ ซึ่งผมต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าการจัดอันดับนี้เนี่ยมันเป็นเพียงการจัดอันดับตามความคิดเห็นส่วนตัวของผม ซึ่งวางอยู่บนพื้นฐานของตัวละครที่เนื้อเรื่องในเกมบอกเอามาไว้แล้วว่าเขานั้นเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ของโมนา ถึงแม้ว่าผมจะรู้เนี่ยว่าเขาเก่งกาจมากแค่ไหนนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง หรือทางตัวเกมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าอาจารย์ของโมนาเนี่ยทำอะไรออกมาให้เราได้เห็นบ้างอะไรประมาณนั้นนะเนาะ ดังนั้นเนี่ยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจึงจะไม่พูดถึงเธอนั่นเองเนาะ โอเค นี่ก็เป็นหลักการพื้นฐานเบื้องต้นที่ผมจะบอกในตอนเริ่มคลิปนั่นเองนะครับ เอาล่ะครับทั้ง 5 อันดับนั้นเนี่ยจะมีใครบ้างเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ อันดับที่ 5 ซูโครสสำหรับตัวละครสุดแสนน่ารักอย่างซูโครสนั้นเนี่ยสาเหตุที่ผมยกให้เธอมาเป็นอันดับที่ 5 ของเรานั้นก็สืบเนื่องมาจากเรื่องราวที่เธอได้ทำมาไว้นั่นเองครับ โดยเธอนั้นเนี่ยแม้จะอายุยังน้อย แต่ด้วยทักษะทางด้านการเล่นแร่แปรธาตุของเธอ มันก็ทำให้เธอนั้นเนี่ยสามารถวิจัยค้นคว้าจนสามารถสร้างดอกไม้ Sweet Flower ที่ให้ผลผลิตมากกว่าสายพันธุ์เดิมถึง 70% ทีเดียวครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าไอ้เจ้าดอกไม้ Sweet Flower มันคืออะไรไอ้เจ้าดอกไม้ Sweet Flower เนี่ยมันก็คือดอกไม้ที่ชาวเมืองมอนสเตดนั้นเนี่ยเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการให้ความหวานนั่นเองครับด้วยความสามารถเช่นนี้ของซูโครสนะครับเธอจึงถูกขนานนามว่านักเล่นแร่แปรธาตุชีวภาพ โดยตัวของซูโครสนั้นแท้จริงแล้วเธอไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดอะไรมากมายนะครับแต่เธอนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามอย่างมาก เพื่อที่เธอนั้นจะสามารถทำตามความฝันของเธอให้มันเป็นจริงได้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าความฝันของเธอนั้นคืออะไร ก็สามารถย้อนกลับไปตามดู character story ของตัวซูโครสที่ผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับและด้วยเหตุผลนี้นั่นเองครับผมจึงยกให้น้องซูโครสเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับที่ 5 ของเราในสัปดาห์นี้ครับอันดับที่ 4 โมนาและอัลเบโดสำหรับอันดับที่ 4 ของเราแล้วเนี่ยผมยกให้มี 2 คนครับ ซึ่งนั่นก็คือโมนาและอัลเบโด ทั้งสองคนนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดในศาสตร์ของตัวเองแทบทั้งสิ้นครับตัวอาเบโดนั้นเป็นอัจฉริยะทางศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุพร้อมทั้งเขาเนี่ยยังครอบครองวิชาการเล่นแร่แปรธาตุในตำนานอย่างศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุคีเมียนั่นเองครับซึ่งไอ้เจ้าศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุคีเมียนั้นเนี่ยมันเป็นศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุที่หายสาบสูญไปแล้วเมื่อ 500 ปีก่อนครับซึ่งไอ้เจ้าศาสตร์เนี้ยมันก็เกี่ยวข้องกับการเล่นแร่แปรธาตุในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมานั่นเองครับส่วนตัวของโมนานั้นเนี่ยเธอเป็นเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้นครับที่สามารถใช้วิชาแห่งดวงดาวหรือวิชาโหราศาสตร์ในการต่อสู้และใช้ในการทำนายได้นั่นเองครับโดยสิ่งที่เธอสามารถทำนายได้เนี่ยมันก็มีมากมายครับเช่นดวงชะตาของบุคคลคนนั้นหรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าไอ้เจ้าศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดใช้เก่งๆแล้วเนี่ยมันโคตรน่ากลัวเลยนะครับซึ่งหากผมจะนำศาสตร์ทั้งสองศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุหรือศาสตร์แห่งการดูดาวหรือโหราศาสตร์เนี่ยเอามาวัดแข่งกันแล้วก็มาบอกว่าศาสตร์ไหนเก่งกว่ากันเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะวัดกันไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะแบบนี้นั่นเองครับผมจึงยกให้อันดับที่4เนี่ยมี2คนนั่นก็คืออาเบโดและโมนานั่นเองครับอันดับที่3อาจารย์ของอาเบโดอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าตามจริงแล้วเนี่ยในความคิดของผมเนี่ยอันดับที่3น่าจะประกอบไปด้วยตัวละคร2ตัวนั่นก็คือ1อาจารย์อาเบโดและ2ก็คืออาจารย์ของโมนานั่นเองครับแต่ผมก็มาคิดอีกทีนะครับว่าหากอาจารย์ของโมนานั้นเก่งกว่าล่ะผมก็อาจจะต้องมาแก้ไขคลิปในภายภาคหน้าใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับผมจึงจะขอไม่เอาอาจารย์ของโมนาเนี่ยมาร่วมด้วยในอันดับที่3ด้วยละกันเนาะซึ่งบางทีเนี่ยอาจารย์ของโมนาอาจจะเก่งแบบสุดๆไปเลยก็ได้เนาะใครจะไปรู้และสาเหตุที่ผมยกให้อาจารย์ของอาเบโดนั้นเนี่ยกลายมาเป็นอันดับที่3ของเราในสัปดาห์นี้นั้นเนี่ยก็เพราะว่าคำพูดของอาเบโดนั่นเองครับ โดยคำพูดเหล่านั้นเนี่ยเราจะสามารถรับฟังได้ตอนที่เราเนี่ยเล่น quest ที่อยู่บน Dragonspine นั่นเองครับ โดยในช่วงสุดท้ายของ quest ใน Dragonspine นั้นเนี่ยช่วงที่เราออกห่างจากอาเบโดมาแล้วหรือกำลังกลับเมืองนั่นแหละนะอาเบโดเขาได้พูดคุยกับตนเองนะครับว่าอาจารย์เขาเนี่ยเป็นคนสร้างมังกรดูลินขึ้นมานั่นเองครับ โดยเจ้ามังกรดูลินนั้นก็เป็นมังกรที่สร้างความหายนะให้กับมอนสเตดในอดีตนั่นเอง ผมจึงคิดว่าตัวตนที่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตแบบนั้นขึ้นมาได้เนี่ยจึงค่อนข้างคิดนะครับว่าเขาน่าจะเป็นตัวตนที่ไม่ธรรมดาเลยนั่นเองครับ ซึ่งผมก็หวังมากๆเช่นกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เล่นตัวละครแบบนี้เข้าสักวันหนึ่งเนาะ อันดับที่2 ดอตโตเร่สำหรับอันดับที่ 2 ของเรานั้นเนี่ยเป็นตัวละครฝั่งวายร้ายนั่นเองครับ เป็นฝั่งวายร้ายที่ค่อนข้างมีความสามารถถึงขั้นที่แบบความสามารถของเขาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบคาดการได้เลยนะครับว่าเขาจะเก่งสักแค่ไหนกันนะ โดยใน Artifact Pale Flame นั้นเนี่ยได้อธิบายให้เราฟังถึงข้อมูลของตัวละครบางตัวที่มาจากซูเมรุนะครับ โดยเขาคนนั้นมีความสามารถอย่างมาก แต่จิตใจของเขานั้นกลับไม่ปกติครับ เขามองเห็นมนุษย์เป็นเพียงแค่เครื่องจักรที่สามารถอัปเกรดได้ สุดท้ายแล้วเขาก็ถูกขับไล่จากซูเมรุ และเขาก็ได้พบเข้ากับเหล่าฟาทุยจากสเนนายาครับ จากการตีความนั้นเนี่ยเราอาจจะสามารถบอกได้เลยนะครับว่าชายคนนั้นก็คือดอตโตเร่นั่นแหละครับ ซึ่งจากข้อมูลคำพูดใน Pale Flame ดอตโตเร่ก็ได้บอกนะครับว่าเขานั้นเนี่ยสามารถจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าได้ครับหากมีวัสดุและอุปกรณ์ที่เพียงพอให้กับเขานะ โดยในมังงะเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตัวของดอตโตเร่นั้นได้ดัดแปลงลูกน้องของตนเองให้กลายเป็นไซบอร์กนั่นเองครับ ในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าสาเหตุที่เหล่า 11 ฟาทุยนั้นเนี่ยตามเก็บโนซิตของเหล่าทวยเทพไป สาเหตุเนี่ยมันก็อาจจะเกิดมาเพราะเขาเนี่ยจะเอาโนซิตเหล่านั้นไปใช้ในการทดลองสร้างพระเจ้าจำลองขึ้นมาของดอตโตเร่ก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทฤษฎีกาวๆที่ผมคิดขึ้นมาเนาะ โดยสาเหตุนี้เนี่ยผมจึงยกให้ดอตโตเร่ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ของเราในสัปดาห์นี้นั่นเองครับ อันดับที่ 1 อลิส แม่ของน้องคลี และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ของเราในสัปดาห์นี้กันแล้วนะครับ มันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากอลิสคุณแม่สุดป่วนของน้องคลี โดยสาเหตุที่แม่น้องคลีนั้นเนี่ยได้มาเป็นอันดับที่ 1 ของเราเนี่ยมันก็มีอยู่หลายเหตุผลนะครับ แต่เหตุผลหลักๆเลยก็คือแม่ของน้องคลีนั้นเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุยืนยาวกว่ามนุษย์ทั่วๆไปอย่างมากเลยครับ โดยข้อได้เปรียบนี้ของแม่น้องคลีนะครับมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นเนี่ยไปเป็นเพื่อนกับบุคคลสำคัญมากมาย อย่างอาจารย์ของอัลเบโดและอาจารย์ของโมนาครับ อีกทั้งความสามารถในการสร้างสรรค์ของเธอนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นกันอย่างเต็มตาใน quest event ล่าสุดกันแล้วนั่นเองครับ ซึ่งมันก็ยังมีปริศนาอีกมากมายเกี่ยวกับความสามารถของตัวอลิสหรือแม่น้องคีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าจะว่าด้วยเรื่องการประดิษฐ์เนี่ยหากเรามองดูความสามารถในการสร้างของเล่นของอลิสที่เธอนั้นเนี่ยได้สร้างระเบิดเอาไว้ทั้ง 3 รูปแบบ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ลูกตนเองเล่นณเกาะ Golden Apple นี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเอาระเบิดเนี่ยไปใช้เพื่อนๆจะพบเห็นนะครับว่ามันค่อนข้างแรงแบบแรงมากๆเลยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิด gameplay นี้เนี่ยมันไป relate กับเนื้อเรื่องแล้วเราก็คงจะสามารถเดาได้ลางๆ ถึงความสามารถของคุณแม่จอมป่วนคนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับว่าความสามารถในการทำลายล้างของเธอเนี่ยมันเข้าขั้นหายนะเลยทีเดียวนะและด้วยสาเหตุนี้ครับผมจึงยกให้เธอเนี่ยกลายมาเป็นหมายเลข1หรืออันดับที่ 1 ของเราในสัปดาห์นี้นั่นเองครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวการจัดอันดับตัวละครที่ฉลาดที่สุดตามเนื้อเรื่องณปัจจุบันตัวละครที่ฉลาดที่สุดในความคิดเห็นของเพื่อนๆนั้นจะเป็นใครก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ